เตือนเอลนีโญยังแรงหวั่นแล้งยาววอนทุกภาคส่วนช่วยกันประหยัดน้ำ ชลประทานศรีสะเกษแจ้งเตือนเอลนีโญยังแรงหวั่นแล้งยาววอนทุกภาคส่วนช่วยกันประหยัดน้ำขณะเดียวกันให้เกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอาจเกิดภาวะน้ำท่วมฉับพลันนายจำรัสสวนจันทร์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานศรีสะเกษเปิดเผยว่าสถานการณ์เอลนีโญยังแรงหวั่นจะแล้งยาวจึงขอให้ทุกภาคส่วนช่วยกันประหยัดน้ำทั้งนี้จังหวัดศรีสะเกษมีปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่ระดับเก็บกักทั้ง 17 แห่งเป็นจำนวนทั้งสิ้น 208.34 ล้านละบม.ปัจจุบันเก็บกักได้ 122.04 ล้านละบม.คิดเป็น 58.58% ซึ่งน้อยกว่าปีที่แล้ว 78.57 ล้านละบม.หรือ 37.72% ขณะที่เขื่อนขนาดใหญ่ทั้งสองแห่งได้แก่เขื่อนราศีไสย และเขื่อนหัวนาเก็บกักน้ำได้รวม 139.44 ล้านละบม.ปัจจุบันเก็บกักได้ 86.44 ล้านละบม.คิดเป็น 54.76% ซึ่งน้อยกว่าปีที่แล้วจำนวน 41.43 ล้านละบม.หรือ 27.64% จึงจำเป็นต้องมีมาตรการลดความเสี่ยงในเรื่องของภัยแล้งโดยทุกภาคส่วนต้องช่วยกันประหยัดน้ำเนื่องจากสถานการณ์เอลนีโญอาจมีผลกระทบให้แล้งยาวได้ ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าสถานการณ์เอลนีโญยังคงมีแนวโน้มจะทวีความรุนแรงขึ้นในช่วงปลายปี 2566 และอาจยาวจนถึงปีหน้าจึงสั่งการให้หัวหน้าฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดภายใต้ 5 มาตรการในการบริหารจัดการน้ำช่วงฤดูฝนของกรมชลประทาน ได้แก่ 1. น้ำเพื่ออุปโภคบริโภคต้องเพียงพอตลอดทั้งปี 2. บริหารจัดการน้ำถ้าให้เกิดประโยชน์สูงสุด 3. ส่งเสริมให้เกษตรกรเพาะปลูกพืชโดยใช้น้ำฝนเป็นหลัก 4. กักเก็บน้ำในเขื่อนไว้ให้ได้มากที่สุด 5. บริหารจัดการน้ำเพื่อป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเพื่อบรรเทาปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนให้ได้มากที่สุดพร้อมทั้งขอความร่วมมือจากเกษตรกรหากอ่างเก็บน้ำที่มีน้ำน้อยกว่า 80% ขอให้งดเพาะปลูกข้าวนาปีต่อเนื่องเนื่องจากมีปริมาณน้ำต้นทุนไม่เพียงพอตลอดจนประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนรวมใจกันใช้น้ำอย่างประหยัดเพื่อลดผลกระทบจากปัญหาการขาดแคลนน้ำที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตได้ ขณะเดียวกันผู้อำนวยการโครงการชลประทานศรีสะเกษยังขอให้ทุกภาคส่วนเฝ้าระวังอาจเกิดภาวะน้ำท่วมฉับพลันเนื่องจากการวิเคราะห์ข้อมูลด้านปริมาณน้ำฝนของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าจังหวัดศรีสะเกษมีค่าเฉลี่ยปริมาณน้ำฝนรอบ 30 ปีจำนวน 14458 มิลลิเมตร โดยในช่วงเดือนกันยายนจะมีฝนตกปริมาณมากที่สุดมีค่าเฉลี่ย 278.2 มิลลิเมตรและในช่วงปี 2564 ถึง 2565 พบว่าเดือนกันยายนมีปริมาณฝนตก 447.4 และ 510.2 มิลลิเมตรตามลำดับจึงเป็นไปได้ว่าในเดือนกันยายนนี้อาจมีร่องมรสุมและพายุดีเปรสชันพัดผ่านจังหวัดศรีสะเกษเหมือน 2 ปีที่ผ่านมาก็ได้